ฮัลโหล เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมต่อสู้เซเลอร์มูนกันอีกครั้งนะ คือเคยลงไปแล้วคลิปหนึ่งแล้วมีคนอยากให้เล่นอีกก็ได้จะเล่นให้ดู ซึ่งมีคนบอกว่าไปโหลดมาที่ไหนไปถามมาถามเรานะอ่ะอันนี้จะเรียนให้ทราบก่อนคือว่าเกมนี้คือเป็นเกมมูเก้นเกมมูเก้นก็คือเกมที่เราต้องไปโหลดตัวโปรแกรมมา แล้วก็โหลดตัวละครมาลงโค้ดทีละตัวทีละตัว โหลดฉากมาทีละฉากทีละฉากแล้วมาลงโค้ด แล้วก็โหลดเพลงมาลงโค้ด ทุกอย่างใช้โค้ดหมดเลย ถามว่ามีแบบสำเร็จรูปโหลดแล้วเล่นเลยได้ไหมสำหรับเซเลอร์มูนที่เคยเจอมีแต่ตัวละคร ไม่ไม่ดีอ่ะไม่ค่อยสนุกเออพลังอะไรก็ไม่ค่อยดีนะเราก็เลยไปหาตัวละครจากผู้สร้างคือจะมีผู้สร้างตัวละครเขาปล่อยให้โหลดเราก็ไปโหลดทีละตัวทีละตัวพวกเนี้ย แล้วก็มาลงทีละตัวทีละตัวซึ่งบางตัวมันก็อาจจะซ้ำกันสมมติซัตเทิลสองตัวเนี้ยซ้ำกันแต่ว่าผู้สร้างคนละคนพลังก็จะไม่เหมือนกันตัวละครรูปร่างก็จะดูไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะ เออแล้วมีคนบอกว่าจะให้เราอัพโหลดให้หน่อยอยากเล่นซึ่งไฟล์ตัวเกมใหญ่มากหลายกิกมากเราไม่รู้จะอัพโหลดยังไงซึ่งเราก็ไม่ฉลาดพอที่จะอัพโหลดให้คุณได้เล่นนะ <laughs> ก็เลยไม่รู้จะอัพโหลดยังไงอ่ะเล่นให้ดูดีกว่า มี Queen Beryl ด้วยเธอใครเวลาเล่นเป็นตัวพวก เมอร์คิวรีวีนัสมาอะไรพวกนี้ใช่ไหมคราวนี้เล่นเป็นเซเลอร์มูน โอ้โหตัวแรกเจอจูปิเตอร์เลยจ้าเจจูอ่ะเจจูแกเจจู เพลงก็โหลดมาเองนะเพลงประกอบที่ได้ยินเนี่ย เป็นเพลงตอนแบบเปิดตัวเซเลอร์วีนัสเอ้ยอะไรนะ พวกรอบนอกอ่ะเนี่ยโอ๊ยตายแล้ว โอ๊ยตายแล้วจูปิเตอร์เธอจะทำอะไรฉันสิ เธออย่ารู้ว่าผัวขาผัวโผล่มาช่วยเมียด้วยค่ะ ปาดอกไม้ใส่มือเอาตายแล้วผัวไม่ช่วยเลยฉันเลยมาถึงก็หายไป มันปล่อยสายฟ้าใส่ฉันใหญ่แล้ว จูปิเตอร์ทำไมเธอทำกับฉันอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวคนถามคนเล่นเป็นตุ๊ดเหรอคะใช่ค่ะคนเล่นเป็นตุ๊ดค่ะ ฉันไม่ยอมหรอกนะคะ ฉันต้องปล่อยพลังใส่ เธอค่ะเธอตรงนี้ พลังหัวใจสายรุ้ง พิชิตมันใช่ไหมชื่อพลังมันชื่อนี้ใช่ไหมฉันก็จำไม่ได้ ตายไหมตายไหมตายไหมโอ๊ยมันจะยกอะไรใส่ฉัน อ๋ออ๋ออ๋ออย่านะโจอย่านะโจไม่นะไม่นะไม่ไม่ไม่ ปล่อยพายุหมุนใบไม้ใส่ฉันเหรอนี่น่ะ ฉันเพิ่มเลือดได้นะเพราะฉันมีพลังขี้โกง มันปล่อยอะไรใส่ฉันอีกแล้ว อ้อยอ้อยนี่แน่ฉันต้องเตะเป็นไงล่ะเกือบตายไปแล้วเมื่อไหร่ดูสิเลือดฉันจะหมดอยู่แล้ว นี่แน่จูปิเตอร์เธออย่าทำอะไรฉันสิ ฉันเป็นเจ้าหญิงนะ ฉันก็ปลดระวางเธอซะเลยนี่เธออย่ามาทำลายฉันไม่ได้นะเธอ อ่ะที่ตอนนี้เลยนิ่งเลย ผัวค่ะผัวช่วยเมียด้วยค่ะโผล่มาแล้ว โอ้ย ผัวฉันไม่เคยช่วยอะไรได้เลยพึ่งอะไรไม่ได้เลยดูสิ ทำอะไรอ๋ออ๋อตายแล้วจูปิเตอร์เธออย่าทำฉันสิ นี่แน่ ฉันเพิ่มเลือดได้ นี่แน่ นี่แน่ ทำอะไรเธอ เธอมาหมุนขาบัลเล่ใส่ฉันทำไม <laughs> พลังบัลเล่ไม่ช่วยเลยเธอหรอกนะจูปิเตอร์ อ๋อมันเหวี่ยงฉันว่าเธอ เธอต้องโดนฉันแล้วล่ะ ฉันไม่ปล่อยเธอหรอกนะเซเลอร์จูปิเตอร์ นี่ชื่อพลังว่าอะไรนะลืม เอาเป็นว่าพลังภาคซูเปอร์เอสจะปล่อยใส่นางเลย ฮ่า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  ในที่สุดฉันก็ชนะจูปิเตอร์ โอเคต่อมานะจ๊ะวีนัส โอ้โห อ่ะ รอนางแปลงร่างแป๊บ อ่า สวยๆ นี่แน่วีนัส โอ้ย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 โอ้โห รัวใส่ฉันเลยนะวีนัส อ้าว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  โอ้ยวีนัส ได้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  ได้ได้ ฉันไม่ปล่อยให้เธอทำฉันฝ่ายเดียวหรอกนะ เธอต้องโดน โดนฉันแน่ๆ เธอมีสิทธิ์อะไรมาทำลายเจ้าหญิงอย่างฉันฮวีนัส พลังหัวใจใสรุ้ง พิชิตมาร <laughs> เกลียดตอนพูดชื่อพลัง ไอ ไอ นี่แน่ อุ้ยตายแล้ว ฉันต้องตายแน่ๆเลย ฉันต้องปล่อยพลังอีกรอบหนึ่ง มันชอบวิ่งมาแบบต่อยฉันรัวๆ ฉันก็หลบมันไม่พ้นน่ะ แล้วฉันก็จนมุมแล้วฉันก็ตาย <laughs> โอ้ตาย พลังหัวใจจันทราขจัดวิญญาณร้าย ว่าทำไมไม่ตาย โอ้ยมันปล่อยอะไรมาใส่ฉันเนี่ย อ้าว ฉันตายเลยว่ะเธอ อารมณ์เสีย ฉันแพ้วีนัสแล้วทำยังไงดีอะ ร้องไห้ ไม่เป็นไร ฉันสู้กับเซเลอร์มาแทน <laughs> ตายแล้วฉันโดนวีนัสถล่มว่ะเธอ เลจัง เลจังอย่าทำร้ายฉันแรงนะ เลจังนะ เบาๆฉันหน่อยนะ อะไรเนี่ย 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 อุ้ยมีการปล่อยนงปล่อยนกด้วยนะ อะไรเนี่ย เลจัง เลจังเบาๆหน่อย ฉันเป็นเจ้าหญิงนะ เลจังอย่าสิเลจัง อุ้ย เอาตายแล้ว ปล่อยนกไฟใส่ฉันอีก โอ๊ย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 อะไรเกิดอะไรขึ้นคะ อ๋อขอบคุณมากค่ะคุณผัวช่วยฉันหน่อย ฉันโดนรุมสกรรมรุนแรงมาก อ่าไม่ต้องบ่นมากไปได้แล้วค่ะไปได้แล้วเสียเวลา ได้ได้ เลจังเธอต้องเจอฉัน เธอมีสิทธิ์อะไรมาทำร้ายเจ้าหญิงแห่งดวงจันทร์อย่างฉัน ฉันคือองค์ควีนเซเรเนตี้นะคะ พลังหัวใจใส่ลุงนะคะ ปล่อยไปค่ะ ระเบิดเลยระเบิดระเบิดระเบิดตูมเอ้ยทำไมไม่ตาย อึดนักใช่ไหม นี่แน่ปล่อยพลังคลื่นเสียงใส่ ในที่สุด มีการปล่อยนกด้วยอะขี้โกงอะ โฟมอสดีมอสใช่ไหมนกเนี่ย ไอ้ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ใจเย็นค่ะเจ๊ใจเย็นค่ะเจ๊เจ๊ เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอทำไมรุมฉันใหญ่เลย ดีฉันหลบนกนางได้อ๋อโห ได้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  เลจังต้องเจอพลังขั้นสุดของฉันแล้วล่ะ ได้ได้ นี่แน่ ตายไปซะเลจัง <laughs> โอเคโอ้เนปจูนก็มาว่ะ โอ้โห ปล่อยน้ำมาเต็มที่อิ่มน้ำเลยเธอตรงนี้ นี่แน่ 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 โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ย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 ตายแล้วตายแล้ว นี่แน่ ฉันต้องปล่อย ล็อกตัวให้นางขยับไม่ได้เลยฉันก็ปล่อยนี่ เราต้องมีชั้นเชิงในการต่อสู้นะจะตรงนี้ อ้อยอ้อยอ้อย นี่แน่อย่านะหยุดนะ วงแหวนจันทราแล้วก็นี่เอาวงแหวนจันทราอ่ะไม่เป็นไรปล่อยหัวใจใส่ นี่แน่ อย่านะคะเนปจูนอ้อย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 โดนดีฟซับเมอร์ใส่ แต่ไม่เป็นไรทำอะไรฉันไม่ได้เพราะฉันสวยมาก อ้อยอ้อยอ้อยปล่อยกระจกใส่โชคดีนะกันทัน นี่แน่เนปจูนนี่แน่อ้อยอ้อยอ้อยปล่อยกระจกใส่ฉันอีกแล้ว อะไรอะไร นี่แน่ปล่อยหัวใจใส่ ว่าเนปจูนไม่ได้กินใช่หรอก เพราะฉันสวยมาก <laughs> เกี่ยวอะไรกัน อ๋อเธอควีนเบริลก็มาว่ะ ได้เบริลก็เบริล สีเพี้ยนน่ะนะควีนเบริล ผมเป็นสีทองเฉยเลย มันสลับสีกันนิดหน่อยอ๋อเบริลเบริลก็เบริลนะเบริล อ๋อตายแล้ว อ๋อฉันโดนพลังมืดใส่ อ๋อเบริลใจเย็นค่ะใจเย็น ฉันไม่ยอมเธอหรอกนะเบริลนะ พลังหัวใจสายรุ้ง พิชิตมันทำไมต้องทำเสียงโทนนี้ด้วย <laughs> ไม่เข้าใจ นี่แน่ มันมีการสีเพี้ยนนิดหน่อยควีนเบลิว เนี่ยตัวละครคือมันถูกสร้างมาจากแบบผู้สร้างคนละคนไง มันก็เลยแบบภาพมันก็จะไม่ค่อยจะเหมือนกันสักเท่าไหร่ แล้วก็ เออคือ นอกจากเซเลอร์มูนก็เอาตัวละครจากเรื่องอื่นๆมาใส่ได้เหมือนกันนะ แบบดราก้อนบอล เอ็กเมน อะไรอย่างเงี้ยก็มี อยากดูไหมเอาไปเล่นให้ดู มีเพียบเลย แล้วแต่ว่าเราจะไปโหลด ตัวละครจากใครที่ไหนมาใส่อะไรอย่างเงี้ย แบบเซเลอร์มูนสู้กับดราก้อนบอลอะไรอย่างเงี้ยเธอ เก๋ๆสนุก โอ้ย เธอต้องโดนฉันแล้วล่ะ ฉันไม่ยอมหรอกนะ ฉันโกรธขึ้นมาจริงๆแล้วนะ ควีนเบริล อันนี้เป็นพลัง ภาคความฝัน ภาคซูเปอร์เอส ตายไหมตายไหมตาย นี่สุดควีนเบริลก็ถูกเซเลอร์มูนกำจัด โอเค ต่อมาเซเลอร์พลูโต โอ้โห เจ๊พลูอย่าทำอะไรฉันนะ เจ๊พลูนะ อ๋อเจ๊พลูหายตัวได้ว่ะอูดีนะฉันหลบพลังมฤตยูนางได้ ทำอะไรเจ๊พลูทำอะไร ฉันเป็นเจ้าหญิงนะเธอ กลับไปเฝ้าประตูมิติเวลาของเธอต่อไปนะคะ อย่ามาสู้กับฉัน อ้อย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  อ้อยอ้อยอ้อย เจ๊พลูไม่ค่อยต่อยพลังปล่อยพลังเลยอะฮะเจ๊พลู ออมมือให้ฉันทำไมฮะเจ๊พลู มีการยืนโพสสวยๆ <laughs> เมื่อกี้นางมีการยืนโพสท่าด้วยวะ <laughs> อะไรของเธอ อ๋อ อ๋อ โอ๊ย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 นางปล่อยพายุใส่ฉันโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยนางหายตัวได้อะเธอ ทำไมฉันหายตัวไม่ได้ ฉันเป็นเจ้าหญิงทำไมฉันหายตัวไม่ได้ นี่แน่ นี่แน่ ปล่อยพลังใส่เจ๊พูก่อน ร่ายมนต์แพรบ เสียเวลาตรงเนี้ย ข้ามกดข้ามก็ไม่ได้ รำคาญมากเลย พลัง หัวใจจันทรา พิชิตมัน โอ้ย ทำไมมันไม่เป็นอะไรอ่ะ มันหลบพลังฉันได้อ่ะ เธอจะแข็งแกร่งเกินไปแล้วนะ นี่เนี่ย ต้องโดนฉันเตะ ชนะ โอเค ต่อมาเจอเซเลอร์เมอร์คิวรี เหลือแค่เหลือเมอร์คิวรีกับยูเรนัสใช่ไหม ไม่มีเซเลอร์มูนน้อยนะ เซเลอร์มูนน้อยคือมีคนทราบเหมือนกันแต่ว่าแบบ กระหลงปงมากเธอกระโหลกกะลามากอะไรกันไม่รู้ฉันก็เลยไม่โหลดมาเล่น อะไรของเธอเมอร์คิวรี เธอทำอะไรของเธอ โอ้ยโอ้ย นางปล่อยพลังน้ำมาใส่ฉันน่ะเอาเตะฉันอีก โอ้ยปัวค่ะ ช่วยเมียด้วยค่ะ โดนฟองน้ำตายเลยฉัน ต้องมาโกเมนนะไซเลย โอ้ยอะไร เธอทำอะไรฉัน โอ้โห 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 ได้ได้เมอร์คิวรีได้ นี่เนี่ยฉันเพิ่มเลือดได้ ฉันไม่กลัวเห็นไหมโอ้ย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 ฉันแข็งเป๊กเลย ได้ได้ ขอบคุณมากค่ะที่รัก ในที่สุดผัวฉันก็ทำตัวมีประโยชน์ตั้งแต่เล่นเกมมา ฉันเกือบตาย ได้เมอร์คิวรี เธอต้องเจอต้องเจอพลังของฉัน ร่ายมนต์แพรบ พลังหัวใจสายรุ้ง พิชิตมัน เกลียดเสียงตัวเองจัง <laughs> ชนะแล้วนี่เนี่ย ปอลอต้องขอบพระคุณหน้ากากเทซิโดมาด้วยประกาศนีอ้อยอ้อย ต้อนรับกันด้วยปล่อยน้ำใส่ฉันเลยใช่ไหม สงกรานต์ยังไม่มาถึงนะคะเมอร์คิวรี ทำอะไรของเธอ เธอก่อวอร์ดทำไม ทำอะไรคะเธอ จะไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมอ่ะดูนาง นางปล่อยฟองอยู่เนี่ยอ่ะดูนาง โอ๊ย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  นางเริ่มมีการเคลื่อนไหว โอ้โห ฉันไม่น่าชะล่าใจเลย ฉันตายเลยเธอ ฉันแพ้เมอร์คิวรีอ่ะ อ่าเจอยูเรนัสนะ เดี๋ยวมีคนบอกว่าทำไมเธอไม่ปล่อยพลังใส่นางเมอร์คิวรีเมื่อสักครู่นี้ แหมนางรัวมาขนาดฉัน ฉันกดสุด ปล่อยท่าไม่ทันนะเธอ มันรุมฉันรัว รัวมาก อ้อยอ้อยอ้อยฉันต้องหลบก่อน อะไรอ่ะ อ้อยใช้ talisman ปล่อยใส่ฉันหรอ แรงเกินไปแล้วนะ อ้อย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 นางใช้ดาบปล่อยพลังใส่ฉัน จะทำฉันสิยูเรนัส ผัวค่ะช่วยเมียด้วยค่ะ โอ๊ย โอ๊ยอะไรเนี่ยพลังอะไรกันเนี่ยโอ๊ยตายแล้วตายตาย โอ๊ย นี่แน่ นี่แน่ไอ้ยอย่านะอย่านะ อย่าทำอะไรฉันนะ อย่านะไม่นะนี่แน่ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ได้เธอต้องเจอฉันแล้วแหละ ยูเรนัส เอาพลังนี้ไปกินนะคะ อันนี้ชื่อพลังภาษาไทยชื่อว่าอะไรนะจำไม่ได้แล้ว Moon Therapy Kiss เนี่ย จำไม่ได้ชื่อภาษาอังกฤษ โดนไปแรงๆ <laughs> ปล่อย World Shaking ใส่ฉันเหรออ้อยอ้อยไอพลังตุมตามนี่รู้สึกว่าจะเป็นพลังตอนที่ อ่อมภาคสุดท้ายที่นางได้กำไรจากไอ้เจ้าอะไรนะกาเล็กเซียมา ก็เลยรุนแรงสุดยอดขนาดนั้น นี่แน่อ้อย มูนเทล่าใส่ปล่อยมูนเทล่าใส่เซเลอร์มูนปล่อยมูนเทล่านี่แน่ล็อกนางเอาไว้ก่อนล็อกนางเอาไว้ก่อน ฉันจะร้องไห้แล้วนะ ทำไมทำกับฉันอย่างนี้ ร้องไห้เลย <laughs> พลังร้องไห้ว่ะ เอาละปิดจ็อบนะจ๊ะเธอ ปิดจ็อบนะคะปิดจ็อบ พลังกระจกไม่ใช่ อันนี้ชื่อพลังอะไรก็จำไม่ได้แล้ว ภาคซูเปอร์เอส เย่ เหลือใครเหลือแซทเทิร์นใช่ไหมยังไม่ได้สู้ อ่ะเดี๋ยวโอ้ยต่อสู้กับตัวเองให้ดูนะแต่ว่าอันเนี้ยคือผู้สร้างเซเลอร์มูนคนละคนกันไง พลังออกมาจะไม่เหมือนกันเห็นไหมเห็นไหมตัวละครออกมาก็จะไม่เหมือนกันเห็นป่ะ ดูกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยคนละสีเออเพราะว่าผู้สร้างคนละคนกัน ถ้าเธอพลังอะไรก็จะออกมาไม่เหมือนกัน อ๋อเซเลอร์มูนตีกันเองว่ะ พลังนางจะแบบเห็นป่ะนางจะไม่มีกราฟิกสวยงามเหมือนตัวที่ฉันเล่นเพราะว่าคนละคนสู้กัน เธอต้องโดนฉันปิดจ็อบไปละเซเลอร์มูนตัวปลอม อันนี้มันเซเลอร์มูนตัวที่เซเลอร์วีนัสแปลงร่างมาปลอมหรือเปล่า แบบในภาคเอส ใครเคยดูจำได้มั่ง <laughs> พลังโซ่จันทรา <laughs> ภาคเอสภาคเอส นี่พลังฉันรุนแรงกว่าเธอนะคะเซเลอร์มูนตัวปลอม มันหลบพลัง มูนเทียร่าฉันได้อย่างไร หรือมันขโมยเทียร่าฉันไปใช้ อ๋อตายแล้วตายแล้วตายแล้ว นี่เนี่ยฉันต้องใช้พลังนี้ต่อกรกับนางสเรลเซเลอร์มูนตัวปลอม นี่ตายไปเลยผัวฉันก็ตายด้วย <laughs> ว่าพลังโดนผัวตัวเองว่ะ โอเคต่อมาตัวสุดท้ายแล้วนะจ๊ะแซทเทิร์น ฉันตายแน่เพราะว่าตัวนี้เก่งที่สุดในเกมนี้เลยบอกเลย พลังรุนแรงสุดยอดมาก โอ้ยมาถึงก็ปล่อยพลังถล่มปัตตภีพระสุธา อ๋อแต่ทำไมอย่านะอย่านะไม่นะ อันนี้เป็นพลังที่แรงที่สุดโอ้โห ไม่ได้ฉันต้องปราบ นางเลย เมื่อกี้มันเป็นพลังที่แบบว่านางใช้แบบล้างโลกอะไรอย่างเงี้ย ต้องโอ้โหโอ้โหโอ้โห ใครจะตายฉันหรือนางใครจะตาย โอเคฉันตายแน่ๆ ไม่สิไม่สิแซทเทิร์น ฉันตายเลยแล้วก็ไม่เห็นหลอดเลือดพลังข้างบนอ่ะเพราะว่ากราฟิกตรงนี้มันมาบัง ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะตายตอนไหนหรือมันจะตายตอนไหนเอาเอาตายแล้วฉันจะตายแน่เลยดูดิพลังอะไรเนี่ยโอ้โห ถล่มปฐพีพิฆาตมาก สรุปฉันตายจ้ะเธอตรงนี้ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันเนาะบ๊ายบาย ฉันตายเลย